หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ข้างในของ
ที่ท่านพระอาจารย์อดิศักดิ์
เจดีย์นะครับ
ได้ถ่ายทอดลงไป
ศรีสงครามนะครับนี่
มันไปถึงต่างประเทศ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้เมตตามาจุดเทียนชัยนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ หลังจากแสดงธรรมเสร็จนะครับ ก็เมตตามาจุดเทียนชัย
ที่จะมาสวด
นะครับ
ในอาตมาจะ
ในเจดีย์ ศรีสงครามนี่นะครับนี่ พระธาตุศรีสงครามนะครับ
ประธานทาง
เป็นเจดีย์ประจำ
ฆราวาส
เป็นพระธาตุประจำอำเภอศรีสงครามแห่งนี้นะครับ
บูชาตัวเทพ
บ้านทับบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นสถานที่พระเดชพระคุณหลวงตามาปฏิบัติธรรมเป็นครั้งแรกนะครับ สมัยนู้นนะครับหลวงปู่บุญมี
จะได้อัญเชิญเทพยดา
คันธีทิโยนะครับ อดีตเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม
ชั้นต่างๆลงมาร่วมฟัง
นะครับ ให้ ครูบาอาจารย์ในเขตปกครองนะครับ มาปฏิบัติธรรมพระเดชพระคุณหลวงตาเป็นพระใหม่นะครับ
ที่เราสวดกัน
มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อบัญชานะครับ เมตตาสอนพระกรรมฐานสอนกรรมฐานให้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย อยู่ในบวรพระพุทธศาสนามาถึงถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานปฏิบัติธรรมนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ ก็เลยให้จัดพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงตา
เพื่อเป็นการศูนย์รวมจิตใจของญาติโยมนะครับ
พร้อมแล้ว
ผู้มาร่วมงานปฏิบัติธรรม
ต่อไป
นะครับ ล้อมรวมศรัทธาเข้าสู่นะครับ พระธาตุศรีสงครามแห่งนี้นะครับเนี่ย
พุทโธ สัมปัญญุตญาโน โม โลกุตโร วโร สังโฆ มัคคะปะโต จะอิเจ ตังรัตนาตยังเอ ตัสสะอนุภาเว นะสัพพทุกขา อุปัตถวา อันตรายาจะวิ สันตุสัพพโส ทิ ภาวันตุเต อาจารย์มาสองครับ จุดหรือว่า
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะเมตตานั่งอธิษฐานจิตก่อนนะครับ เด้อ ในช่วงที่ครูบาอาจารย์ท่านสวดพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ เป็น นะครับคาถาซึ่งเล่าประวัตินะครับ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บำเพ็ญบารมีมา จนถึงได้ตรัสรู้นะครับ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับ เด้อ หืม เดี๋ยวผมก็ยับไปแล้ว ผมข้าวเดียวผมตานี่แล้วผมไปแล้ว ครับ